แกดิดมาร้านไทยจ้า มาร้านซื้อของไทยจ้า ร้านของไทยจ้า สาวอิดมาซื้อของ แกดิดสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอายืนก่อนลูก ยืนก่อน รอก่อน ผ่านมาในเมือง มาซื้อของจ้า ของกินของใช้จ้า มาซื้อข้าว ข้าวเมิดจ้า มากับลูกชายจ้า อีกามักสิจ้า ค่ะ อีกามักสิ แฉะแฉะจ้า แฉะ ฝนตก มาซื้อของจ้า สาวเอียดิดจ้า แฉะแฉะจ้า ลูกชายขับรถให้แล้วจ้า โอ้ ลูกชายขับรถให้แม่ ซื้อของจ้า ไปซื้อดอกไม้จ้า ดอกไม้สวยงามเลย ไปซื้อดอกไม้ก่อนเด้อ ดอกไม้สวยงาม สาวเอียดิดมาซื้อของจ้า สิมาซื้อเทียน เทียนใส่เทียน เป็นล็อกชิปจ้ะ ล็อกขนม ข้าวต้มขนมจ้า เป็นล็อกน้ำดื่ม กะลิกาจ้ะ น้ำดื่ม อันนี้เป็นพวกดื่ม น้ำดื่มกะลิกา นี่เป็นน้ำโคลา โคลา โคลาจ้ะ โคลา โคลา ลูกสาวไปตักเอาขนมจ้ะ น้ำผลไม้เด็กจ้ะ น้ำหมากไม้ น้ำผลไม้จ้า ร้านค้าอีกาจ้ะ เอ้ย ได้ขนมจ้ะ เอ้ย กลับบ้านจ้า ซื้อของแล้วแล้ว กลับบ้านจ้า
Toppar de med goda pålägg som ost, skinka och krispig sallad. Du skulle bara känna doften av nygräddat här inne. Kom och njut av en fralla tillsammans med en kopp kaffe. Som medlem får du båda för bara 45 kronor. Vi ses på Circle.
Seek more. Tidsbegränsat erbjudande. Villkor gäller.
หมอกจะหมอก หมอกลง มีหมอก ถนนก็ลื่นนิดหน่อย โบโลด
Och just nu får alla nya spelare som sätter in 200 kronor
ในเมืองโบโลด โบโลส
Regler och villkor gäller. Spela ansvarsfullt. Då ska vi se. 15 000 i veckan i ett år. Hur många veckor är det? 53, nej, 52. Triss alltså. Jag busar. Vinn 15 000.
วันนี้วันศุกร์
15 gånger 52 alltså. Triss. Plötsligt händer det. Ett spel.
เป็นไรลูก ไม่เป็นไร
Men det kan vara copyright.
สวย
Ska du ta bilen?
เอาค่ะ อันเว้าบ่เป็นหยัง แนมบ่เห็นฮอดแม่น้ำ <laughs> หมอก แนมบ่เห็นฮอดแม่น้ำจ้ะ หมอก เห็นบ่ บ้านน้อยๆ หลังแดงๆ หมอกจ้ะ หมอก จ้า จะฮอดบ้านแล้ว เข้าหมู่บ้านแล้วจ้า สาวเอียดิอยู่ได้ด้านหลังรถจ้ะ หมอกพี่น้อง หมอกลง บ่เห็นฮอดบ้านก่อน <laughs> หมอกขาวจูนพูน ถึงบ้านแล้วจ้า ไปซื้อของมาแล้วจ้า ก็จอดรถเลย ซื้อของจอดรถแล้ว ลื่นจ้า ลื่นจ้า ถนนลื่นแล้วจ้าเด้อ ดิ่มมาหมอกจ้า หมอกลง ทั้งหมอกทั้งฝนจ้า ทั้งหมอกทั้งฝนตก ฝนริน แยะแยะอยู่จ้า ลูกชายกะขับรถพาแม่ไปซื้อข้าวอยู่ร้านไทยเด้อจ้า ในเมือง เพราะว่าป๋าบ่อยู่ ป๋าบ่อยู่บ้าน มาดูจดหมาย นี่จ้ะ ดิ่มมาจ้ะ เมืองหมอก ฝนตกจ้ะ ฝนตก ถนนลื่น ลื่น ลื่นจ้ะ ถนนลื่น ลื่น หมอกแฉะ อันตรายยามขับรถจ้ะ แล้วน่าก็มาฮอดบ้านแล้ว ใส่ก็ยกของเข้าบ้านแล้วเรียบร้อย พาแม่กับน้องไปซื้อของจ้ะ ไปในเมือง มาฮอดก็เลยลงรถ ถ่ายคลิปกันจักหน่อยลูก <laughs> หมอกจ้ะ หมอก หมอกลง ถ่ายคลิปให้เอฟซีมันก่อน ย่างไปร้านไทยจ้า ไปในเมือง ไปซื้อข้าวจ้า ข้าวเบิด ข้าวกับไปซื้อชูรสมาไว้พร้อม ชูรส คนอร์ พริกจ้า พริก ต้องมาซื้อมา ไปซุเทื่อก็ซื้อบักพริก ซื้อชูรส ซื้อคนอร์มาไว้จ้า ปลาร้าจ้า ซื้อปลาร้ามานำ ปลาร้าก็ได้อยู่ ได้มาสามขวดน้อยๆ ปลาร้าจ้ะ ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์กดแชร์ตาม Rattana กับลูกสาวเยียดินด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย